เขาบอกว่ามันจะทำหน้าที่ในการฆ่านะหรือว่า limits แล้วลูก harm นะลูกก็ harm ก็คือแปลว่าอะไร harm ก็คือสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายนะลูก To keep your immune system healthy ให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรง Get a little plenty of sleep stay active ลูก eat healthy อ๋อเขาบอกว่าให้เธอต้องเป็นไงคะ ออกกำลังกายนะ ให้มี action มีภูมิคุ้มกัน กินอาหารที่มีประโยชน์ ใช่ไหมลูกนะ control weight ลูกเห็นไหมลูก weight under control ก็คือควบคุมอะไรลูก ควบคุมน้ำหนัก เพราะอะไรจ๊ะทำไมต้องควบคุมน้ำหนัก มันมีช่วงหนึ่งที่คนติดโคโรนาใช่ไหม ติดโควิด คนที่น้ำหนักเยอะต้องแบบกินยามากกว่าชาวบ้านเขาอะเพราะว่าด้วยความน้ำหนักฉันก็เหมือนกันเธอครูกาแฟสมัยก่อนครูกาแฟตัวตึงนะคะ ตัวตึงครุศาสตร์ที่จุฬานะบอกไว้ก่อน สมัยก่อนฉันผอมและสวยมาก ใครบอกฉันบอกตัวเอง เป็นการให้กำลังใจตัวเอง เธอสมัยก่อนฉันหนัก 58 หนัก 58 57 เสื้อครูกาแฟสมัยก่อนใส่ไซส์ SS แต่พอขึ้นเรียนปริญญาโทลูกครูกาแฟแพ้กุ้งลูกครูขาบวมขนาดนี้เลยเหรอคะเนาะเผอิญครูกาแฟไปทัศนศึกษาแถวข้าวสารบ่อยนะลูกครูกาแฟก็เลยแพ้กุ้งนะลูกฉันไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นไงเขาก็มีการอะไรลูกนะ ทานอาหารทานเครื่องดื่มอะไรบางอย่างนะมันก็เลยทำให้เป็นไงลูกแพ้ <laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเออดังนั้นน้ำหนักตัวเนี่ยก็ต้อง control ด้วยนะลูกเนาะโอเค เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ immune ทั้งหมดนะกินไฟเบอร์ กินอาหาร บางคนบอกว่าอกสุขภาพแข็งแรงมากค่ะ แต่สุดท้ายก็ตายเพราะอะไรลูก คุณไปอยู่ที่เสี่ยง ทุกอย่างเป็นปัจจัย ทุกอย่างเป็นปัจจัยหมดนะครับ What is immune system อย่างที่ครูกาแฟบอกลูก immune system เนี่ยมันเป็นการสร้างแอนติบอดีสร้างแอนติบอดี